มอบอะไรบางอย่างให้กับโลกใบนี้แล้วเราจะเห็นว่าการมีชีวิตอยู่มันเหมือนลมหายใจเข้าออกจริงคือเราให้และรับ
อะไรเปลี่ยนชีวิตของเอ๋นิ้วกลม
คุณค่าของการที่ฉันเนี่ยมีชีวิตอยู่เนี่ยมันคืออะไรเราใช้ชีวิตราวกับว่าเราเกิดมาเพื่อเดินไต่ภูเขาไปพิชิตยอด
อืม
แต่คนบางคนน่ะเขาก็เกิดมาเพื่อไปยืนอยู่บน แปดพันแปดร้อย เมตรอ่ะแต่คนบางคนน่ะมันเกิดมาเพื่ออยู่ในระดับ สองพัน เมตร
อืม
ผมว่ามันต้องตอบตัวเองครับว่าเราเป็นคนไหนแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนประเภทที่เรา happy กับ สองพัน เมตรแล้วใช้ชีวิตตั้งนานน่ะเพื่อจะไปปีนแข่งกับไอ้ แปดพันแปดร้อย เมตรอ่ะอันนี้จะเป็นทุกข์ ผมเคยอยู่ในสภาวะที่แบบรู้สึกอึดอัดมากกับสถานการณ์บ้านเมืองอะไรเงี้ยมันมีดราม่ามีคนเกลียดชังเราก็เป็นทุกข์ครับเพราะว่าความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยปกติ
แล้วทำยังไงให้ มันจะเกิดความทุกข์เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต
<laughs> ผมเป็นคนหนึ่งที่ในบางวันผมตื่นมาผมรู้สึกหมดหวังกับประเทศนี้นะครับ โครงสร้างที่มันบิดเบี้ยวนะครับหรือว่าการคอร์รัปชันต่างๆนานาเนี่ยสังคมเนี้ยมักจะบอกกับเราว่าการที่คุณจะรอดในโลกใบนี้ได้คุณต้องเป็นคนเก่ง
คนจำนวนไม่น้อยรู้สึกหมดหวัง
ผมว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนทุกข์ ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะ
แต่ทำไมยังมีคนจำนวนมากที่ทุกข์และ suffer
ตอนนี้คิดอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าการมีชีวิตอยู่ของเราอะครับมันคือ